ไฟไหม้โรงงานไทยเบฟเวอเรจรีไซเคิลย่านปทุมธานีเจ้าหน้าที่เร่งหาสาเหตุ เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ร้อยตำรวจเอกอุดมเกียรติแจ้งมาร้อยเวรสอบสวนสภ.เมืองปทุมธานีได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้บริษัทไทยเบฟเวอเรจรีไซเคิลจำกัดเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ สาม ตำบลบางคูวัด อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีจึงไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วย พันตำรวจเอกวิวัฒน์ อัศววิบูลย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองปทุมธานีรถดับเพลิงเทศบาลเมืองบางคูวัดและรถดับเพลิงใกล้เคียงจำนวนกว่า ยี่สิบ คันเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง ที่เกิดเหตุเป็นโกดังเก็บขวดแก้วและกระดาษกำลังถูกไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจึงได้ช่วยกันใช้น้ำฉีดเข้าสกัดไฟเพื่อไม่ให้ลุกลาม จากการสอบถามพันตำรวจเอกวิวัฒน์ อัศววิบูลย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองปทุมธานีกล่าวว่าเบื้องต้นจากการสอบถามเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นโรงงานรับซื้อขวดและกระดาษ เพลิงได้ไหม้จากด้านในและตรวจสอบในขณะนี้ยังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเพลิงลุกลามอยู่ในวงจำกัดและได้ประสานรถดับเพลิงข้างเคียงมาช่วยดับไฟแล้ว จากการสอบถามได้ข้อมูลว่าขณะเกิดเหตุไม่มีคนทำงานส่วนสาเหตุนั้นต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งเข้าตรวจสอบอีกครั้ง